ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับผม ยังอยู่กับหน้างานเก่านะครับผม กวดตอ 28 ไร่นะครับผม ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งเคียวใบมีดนะครับ หลังจากเพิ่นกลับแล้วนะครับผม โอ้ กวดไม้นี่เป็นงานของเพิ่นเลยนะครับผม ของผมกลับบ่ได้นะครับ เพราะว่าสลักมันบ่ได้ถอด มันแน่นนะครับผม เวทเขียวนี่กลับได้นะครับผม ดีครับ ดินบ่ค่อยไปนำนะครับผม แต่ว่าบ่กลับนี่ดินอยากไปหลายนะครับผม อยู่ง่ายกว่ากันหลายนะครับ นี่แหละครับ ประโยชน์ของเขานะครับผม ครับ โดยหนุ่มเวทแดงนะครับผม โอ้ โอ้ จัดหนักจัดเต็มอีหลีครับผม เจอคนขับแต่งเข้าไป เอา สวัสดีไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กรถไถสายโหดเมืองกุดนำนะครับผม โอ้ อยู่ง่ายกว่ากันนะครับผม เพราะว่ามันดินบ่ไปนำนะครับผม งานแบบนี้ต้องยกให้เคียวใบมีดแล้วครับผม ผมก็อยากเฮ็ดขายอีกอยู่นะครับผม ผมเฮ็ดขายไปประมาณบ่แม่น 400 500 อันอยู่บ่ครับผม แต่มันสู้ราคาต้นทุนบ่ไหวพี่น้อง ก็เลยได้หยุดก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ส่วน M88 ของเฮานะครับผม จัดหนักจัดเต็มคือกันนะครับผม ครับ อยู่ง่ายนะครับผม ถ้ากวดตอกวดนี่แม่นแนวของเพิ่นเลยล่ะครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> เจอคนขับแต่งเข้าไปนะครับผม ยู้ดินก็ได้คือกันนะครับผม <laughs> โอ้ บ่แม่นว่าใส่แต่ความสวยงามนะครับผม ก็มีประโยชน์ประเยาของเพิ่นคือกันล่ะครับพี่น้อง แต่คันของผมเนี่ยบ่ได้กลับนะครับ เพราะว่ากลับบ่ได้พี่น้อง สลักคดคือ บ่ฮู้ว่าสิกลับได้บ่ได้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับ เมื่อวานก็ได้เฮ็ดบ่เกินชั่วโมงหนึ่งหรอกพี่น้อง น่าจะบ่ได้ไล่ใส่หรือไล่ใส่ก็ได้นะครับผม ทางพุ้นก็พอทางพุ้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งมุมนี้นำนะครับผม โอ้ พามาเบิ่ง M88 ของเฮานำนะครับผม เป็นงานระวังนะครับผม ไปลูกพี่ไป อ่ะ ดีแต่ผมมีผู้เปลี่ยนนะครับ ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับผม แจ๋วอยู่ครับ แจ๋วอยู่ กะบ่แม่นสิครึ่งทางแล้วบ่พี่น้อง ไอ้เชด ไอ้เชด เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ทาง ไม่ทางนะครับผม ระวังยากนะครับผม นะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม งานแบบนี้นะครับ เจ้าของรถบ่ได้ขับจักคนพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ย้อนแสงบ่จักพี่น้อง กวาดง่ายนะครับ บ่ค่อยมีดินติดมาหลายนะครับผม ได้การครับ ได้การ ผู้ใดบ่ทันได้ลองกะไปเฮ็ดลองเบิ่งได้นะครับผม ลงทุนกับ 1,000 กว่าบาทนี่แหละครับผม คนขับมีแต่สายจวดนะครับ มีแต่ผู้จวดๆ นะครับผม หางนี่เพิ่นขายอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้ากันเล่นนะครับผม ราคาก็ต้องถามเจ้าของรถเพิ่นนะครับ ก็สิ 30,000 กว่าบาท 40,000 นี่แหละครับผม น่าจะบ่เกินนี้นะครับผม อยู่จั่งใดก็ต้องไปถามเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่ะ กวาดซอยกันล่ะครับผม อู้ย จักสิถ่ายคันใดพี่น้อง แล้วงานนี้ไผสิได้แผลหลายกว่ากันนะครับ <laughs> ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว ทางพี้กับพ่อทางพี้ครับผม เอาเบิ่งมันสุขันไปโลดพี่น้องเอ้ย เวลาเฮายู้ไม้แบบนี้กะ ถ้าสิไปเอามาแต่ในเลยนั่นบ่ได้นะครับผม เฮาต้องเอาต้นทางเฮาออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลายๆ มาเรื่อยนี่ มันจะยู้บ่ไปนะครับ รถเฮา เฮาก็ต้องเอาแถวใกล้ๆ มันนี่ออกไปไว้ก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม พอได้เป็นแนวทางนะครับผม ผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งนะครับผม ก็มาเฮ็ดคลิปบอกสำหรับผู้เพิ่นเป็นมือใหม่นะครับผม ถ้าเป็นมือใหม่นี่ ถ้าประสบการณ์บ่ถึงก็แผลอาจจะหลายนะครับ งานแบบนี้นะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่บ่คืองานดันดินดันหยังนะครับ งานแบบนี้ เวลาเฮาดันง่าไม้ง่าหยังนะครับ ลางเทื่อก็ฟาด ลางเทื่อก็พลาดมา โอ้ ระวังยากพี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อก็ว่าระวังมันก็ยังพลาดอยู่นะครับผม ไผก็ว่าระวังคือกันแหละนะครับผม เอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ขอโตลาไปก่อนนะครับผม เจอกันอีกคลิปหน้า EP หน้านะครับผม ครับ สวัสดีครับ